คือก่อนมาผมก็ต้องคิดให้มันรอบคอบว่าต้องมาเจออะไรบ้างอะไรไงเราต้องรับให้ได้เราต้องอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยครับต้องสู้ต้องไม่ท้อต้องอะไรเงี้ยถึงจะเจออะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ยากก็ต้องไม่ต้องท้อครับคือถ้ามีบอลถ้าแบบเสาร์อาทิตย์ว่างถ้าบอลไทยลีกอะไรเงี้ยก็ไปดูตลอดครับเมื่อก่อนครับก็
อ่าฮะ อายุเท่าไหร่ครับตอนที่จะไปคัดตำรวจ
ตอนนั้นก็จบม.6 ใหม่ๆก็18ย่าง19ครับ
อ่าแล้วถือสตั๊ดไปใช่ไหมฮะวันนั้น
ครับ
อายเขาไหมดีกรีก็ไม่มีเลยอะ
<laughs> อายครับก็ พี่ยงครับ
เออ
ชัยยงขำเปี่ยมก็ถามว่า เอ้ยจบที่ไหนมาอะไรเงี้ย
เออ
บอกโรงเรียนบึงกาฬครับฮะที่ไหนนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบฮะที่ไหนอะไรเงี้ย
เออ
ครับก็บอกโรงเรียนบึงกาฬครับที่บ้านที่หนองคายครับอ้าวเหรอแล้วมาได้ไงอะไรเงี้ยครับพอดีก็เลยบอกว่า อาจิรโรจน์แนะนำมาอ๋อเขาบอกอ๋อโอเคเอาลองดูลองดูอะไรเงี้ย
ติดไหมใช้เวลานานไหม
ก็มันคัดประมาณเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็ประกาศชื่อ35คน
ฮะ ครับ
ก็มีชื่อใน35คน
เออ
ตอนนั้นถ้าติด1ใน35คนก็จะมีรายได้ละมีเบี้ยเลี้ยงซ้อมแล้วแต่ไม่มีเงินเดือน
เออ
ครับก็โหแบบภูมิใจมากดีใจมาก
เบี้ยเลี้ยงซ้อมเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เบี้ยเลี้ยงซ้อมวันละ300ครับ
วันละ300ถือว่าใช้ได้
ครับ ก็โอเคครับมีตังค์แล้วครับ
ถ้าซ้อมทุกวันนี่โอเคเลย
ครับมีโอ้โหหาตังค์ได้แล้วอะไรเงี้ยหาตังค์ด้วยตัวเองได้แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบ
อืม
มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนของทีมเว้ย
ครับ
ได้เสื้อซ้อมมานี่แบบโอ้โหดีใจมากเสื้อซ้อมอะไรเงี้ยเสื้อซ้อมสโมสรตำรวจเนี่ยได้เสื้อซ้อมมาแบบเป็นภูมิใจมากครับ
เออ เออ ครับก็คือจากเด็กที่ถือสตั๊ดไปขอคัดตัวจนพลิกตัวเองขึ้นมาได้
ส่งชื่อ ครับ ครับ ครับผม
อยู่กับเพื่อนตำรวจกี่ปีครับ
อยู่จริงๆปีนั้นปีแรกที่เล่น
อืม
ได้ลงเล่นประมาณ5แมตช์
ห้าแมตช์เท่านั้น
แต่สำรองหมดเลยสำรองหมด 5แมตช์ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็รู้สึกดีมากแล้วขนาดนั้น
ก็ถือ happy แล้วกับการที่เราไม่มีดีกรีอะไรมาแล้วยังเด็กอยู่ด้วย
ครับ ครับผม ใช่ใช่หลังจากนั้นก็ปีนั้นตำรวจตกชั้นปุ๊บทีมก็แยกย้ายกันไป
เออ อืม
ซึ่งระหว่างนั้นที่ผมเล่นตำรวจก็ผมก็ได้ ย้ายมาจากพระจอมเกล้าธนบุรีมาเรียนที่ศรีปทุม
ศรีปทุม
ซึ่งเพราะว่าถ้าเล่นฟุตบอลอย่างนี้แล้วก็ไปเรียนอย่างนั้นมันคงไปกันไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
ก็เลยย้ายมาศรีปทุมซึ่งมันจะง่ายกว่า
ครับ
แล้วมันใกล้สโมสรตำรวจด้วยครับ
เออ
ก็เลยย้ายมาก็
ก็
จากนั้นก็ได้ไปเล่นให้ศรีปทุมด้วยก็ซึ่งมี น้าต้อม วิทย์วราศักดิ์อุปถัมภ์นรากรซึ่งตอนนี้เป็น โค้ชของปตท.ระยองครับ
อืม
ก็ พอเสร็จปุ๊บตกชั้นปุ๊บก็เคว้งอยู่ ครับก็ ระหว่างนั้นก็มีคุยกับพี่ต้อมบ้างเขาก็ชักชวนไปเล่นซึ่งเขาทำทีมการบินไทยอยู่ตอนนั้น
อืม
ซึ่งยังไม่เป็นการบินไทยบ้านบึงเป็นการบินไทย
ธรรมดา
แท้ๆเลยการบินไทย
ยังชลบุรียังไม่ได้มาทำเออ
ครับการบินไทยของการบินไทยเลยครับ
เออ
ก็เขาก็ได้ชักชวนมาจบฤดูกาลก็โอเค
ก็เลยโยก
ก็โยกไป
ไปการบินไทย
ครับก็ลองก็โยกไป
เออ
ก็ไปการบินไทยตอนนั้นเริ่มมีเงินเดือนแล้ว
เออ
เงินเดือน 6,000 บาท
โอ้เท่เลย
แล้วก็เบี้ยเลี้ยงซ้อม
<laughs>
วันละ200โอ้โหแบบเฮ้ยมีเงินเดือนแล้วอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ก็โอเคครับ
อืม
ก็ ซึ่งเป็นโอกาสที่เราได้ลงเล่นมากขึ้นด้วย
สม่ำเสมอขึ้น
ครับตอนนั้นอยู่เป็นดิวิชั่นหนึ่งการบินไทยเป็นดิวิชั่นหนึ่ง
เออ ก็โอเค
ลงเล่นสม่ำเสมอ ลงเล่นไปมันแข่งประมาณ30นัดใช่ไหมครับ16 ทีมแข่ง 30นัดลงเล่นไป22นัดก็ถือว่าเยอะแต่ตัวจริงแค่2นัด
อืมครับ <laughs>
ส่วนมากเขาจะใช้ไป
แล้วจะคุยทำไม
ก็เยอะกว่าเดิมอะ <laughs> เขา
ก็หลังจากที่เจ้าบอลจักรพันธ์พรใสนะครับย้ายไปเป็นกำลังหลักให้กับสโมสรการบินไทยแล้วนะฮะผลงานก็เข้าตาโค้ชยงฮะชัยยงขำเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยได้ดึงเอาจักรพันธ์พรใสกลับมายังสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับและก็ช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคพาสโมสรเพื่อนตำรวจกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเจ้าบอลจากนี้ก็ถือเป็นนักเตะที่โดดเด่นในซีซั่นที่แล้วจนมีชื่อก้าวเข้าไปติดทีมชาติในชุดเอเชียนเกมของไบรอัน ร็อบสันครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับวินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองมีชื่อติดทีมชาติและเข้าไปรายงานตัวตัวเขาจะรู้สึกยังไงครับ
ขึ้นมาพัดโหมกระหน่ำ คลื่นใหญ่สูงเสียดฟ้ากับพรันท่าโถมขึ้น
แวบแรกอะครับก็
ไปเจอทีมชาติทุกคนนั่งเต็มเลย
ใช่ก็แบบ มันเหมือนที่เราคิดไว้ฝันไว้ครับว่า
อืม
ทีมชาติอะไรเงี้ยต้องแบบมีผู้เล่นที่เก่งที่ดีแล้วก็ ซึ่งแล้วเขาก็ มีประสบการณ์มาเขาติดมาทุกชุดเยาวชนอะไรเงี้ยแต่เราเข้าไปใหม่ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกแบบ
เออ
เคอะเขินอยู่เหมือนกันฮะ
อายนะฮะ <laughs>
อายเหมือนกันว่าเราแม่งเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ยเพิ่งเล่นบอลมาอะไรเงี้ยครับ
เออ <laughs> เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยฮะ
ครับใช่ใช่แบบเขินนะครับทำตัวไม่ถูกครับ
อืมแต่ก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองคิดว่าหลงระเริงว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
เออ แล้วทีนี้วินาทีที่ต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเองในการย้ายเข้ามาสู่เมืองทองซึ่งนี้เราเคยคุยกันไปแล้ว
ครับ
ซึ่งเราเข้าใจได้
ครับผม
ว่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่าในเมื่อมีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้วก็
ครับ ใช่ใช่
เราช่วยผลักดันเพื่อนตำรวจขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้แล้วแล้วที่สำคัญโอกาสในการติดทีมชาติใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้มาอยู่เมืองทองกลับกลายเป็นว่าช่วงแรกๆสะดุดอยู่นิดนึง
ครับใช่ใช่
ในการควานหา ทั้งเรื่องของโค้ชเมืองทองด้วยแล้วก็
ครับ
การแย่งพื้นที่ตัวจริงใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ตอนนั้นอึดอัดไหม
ก็จริงๆไม่ได้อึดอัดมากครับเพราะว่าก็เตรียมใจไว้แล้วก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าต้องมาเจออะไรบ้าง
อืม
คือก่อนมาผมก็ต้องคิดให้มันรอบคอบว่าต้องมาเจออะไรบ้างอะไรไงเราต้องรับให้ได้เราต้องอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ต้องสู้ต้องไม่ท้อต้องอะไรเงี้ยถึงจะเจออะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ยากก็ต้องไม่ต้องท้อครับครับผม
เออ แล้วกลับกันเป็นว่าตอนซีซั่นนี้กับเล่นดีขึ้นแล้วก็ยิงประตูได้เยอะขึ้น
ใช่ใช่ครับ
กี่ลูกแล้วครับ
ตอนนี้ก็รวมทุกถ้วยก็6ลูกแล้วครับ
6ลูกเข้าไปแล้ว
ครับ
โดยที่ไม่ได้เล่นเป็นกองหน้าด้วยเล่นเป็นปีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
จริงๆแล้วถนัดข้างไหนมากกว่ากันครับบอล
ถ้าเตะบอลก็ถนัดเท้าขวาครับแต่ถ้าให้เล่นชอบเล่นทางซ้ายมากกว่าครับ
อืม อื
มัน
ม
มีหลายมิติกว่ากันครับ
เหตุผลที่ทำให้ซีซั่นนี้เล่นดีขึ้นเพราะอะไรครับ
โอ้โห สำคัญเลย
น่าจะมีหลายปัจจัย
มีหลายปัจจัยครับแต่ที่สำคัญก็หนึ่งก็คือเพื่อนร่วมทีม
อ่า
ผมมีเพื่อนร่วมทีมอย่างดัสกรอย่างพิชิตพงศ์นี่ผมอย่างธีรศิลป์นี่โอ้โหมันช่วยให้ผมแบบก้าวกระโดดนะครับแบบ
เออ ธีรศิลป์ เออ
พัฒนาได้เร็วมากครับ
ครับ
ซึ่ง แล้วก็มีพี่โก้พี่แป๊ะอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะนะครับในการจ่ายบอลซึ่งตอนอยู่ตำรวจผมจะต้องลงไปเอาบอลต่ำมากแล้วก็พาขึ้นมาเองอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
โอกาสที่จะเข้าหาเขตโทษในกรอบเขตโทษมันน้อยมากเราต้องเป็นตัวทำอะไรเงี้ยครับแต่อยู่เนี่ย ก็น้อยลงเพราะว่ามีพี่โก้พี่แป๊ะเราแค่รอไปเล่นข้างบนอย่างเดียวเล่นกับมุ้ยก็มีโอกาสเข้าถึงในกรอบเขตโทษมีโอกาสง้างเท้าเยอะมากครับแต่ละแมตช์
และที่สำคัญเขาเตือนเราทั้งนอกสนามด้วย
ใช่ใช่ครับ
เขาตามมาดูแล ทำให้เราแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะทีนี้มาพูดถึงเล่นสีเสื้อเมืองทองแล้วก้าวขึ้นไปติดทีมชาติทีนี้สม่ำเสมอบ่อยขึ้นไหมภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจครับซึ่งเป็นทีมชาติชุดใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
อ่า เออ อืม
ทีมชาติชุดใหญ่มัน พูดจริงๆก็คือมันสูงสุดข
ครับ
องนักฟุตบอลแล้วครับที่เป็นตัวแทนของประเทศก็คือ ก็มันเหมือนกับว่าเราที่สุดแล้วในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งครับ
ถึงแม้ว่ายังจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติชุดใหญ่อีกสักพักหนึ่งแต่ก็ถือว่ามันเป็นก้าวที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ เป็นก้าวที่ดีครับเป็นก้าวแรกที่ดี
อ่า ก็ยังอยู่ใน list ของวินนี่วินฟริดเชฟเฟอร์ถึงแม้ออสเตรเลียจะไม่ได้ติดแต่ก็ไม่แน่ฮะรอบคัดเลือกมันก็อีกหลายนัดซึ่งก็มีโอกาสได้ติดใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ทีนี้มาพูดถึงบรรยากาศของแฟนคลับครับเป็นยังไงบ้างพอย้ายมาสนามยามาฮ่าสเตเดียมเจอกองเชียร์เอนโซนอุลตร้าเมืองทองเลย
โอ้เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากครับ
ยังไงฮะ
ก็มันเหมือนเราดูบอลนอกเลยครับเหมือนเราจินตนาการตอนเด็กเคยจินตนาการว่า
เออ เออ
เล่นบอลแล้วมีผู้เล่นที่แบบมีกองเชียร์ที่แบบ
อืม
ชิดขอบสนามตะโกนเรียกชื่อเราตะโกนเชียร์ทีมเราอะไรครับ
เออ
มันเป็นอะไรที่แบบขนลุกฮะครับเพราะว่า
เออ
เมื่อก่อนเล่นตำรวจก็แฟนบอลก็เยอะแต่ว่า ด้วยสนามที่มันไกลมันก็เลยแบบไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้สัมผัสแบบ
เออ ครับ
บรรยากาศอย่างเงี้ยครับก็เคยมาเยือนเมืองทอง แต่ เขาโห่เขาไม่ได้เชียร์เราอะไรเงี้ยก็แต่แบบอยากมีความรู้สึกว่าอยากให้
เขารักเราอะไร
คนเหล่านี้ support เราหนุนหลังเราอย่างเงี้ยก็วันนี้ได้มายืนตรงนี้ก็แบบ
เออ เออ
ภูมิใจครับรู้สึก
เออ
มีความสุขครับเวลาที่ลงเล่น
มีไหมความรู้สึกแบบอยู่ในสนามแล้วมันขนลุกอ่ะ
มีครับ
มีเหรอ
ครับผมมีเวลาก้าวลงสนามครับก้าวลงแล้วเรามองไปรอบๆแล้วแบบ
ทำไมอ่ะ
สีแดงเต็มไปหมดแล้วแบบ
อืม
พอเราแบบปรบมือให้เขาก็ปรบมือตอบเขาก็อะไรเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่แบบ มันทำให้เราฮึดได้ดีครับครับผม ก็คงไม่คิดว่าจะมีอาชีพไหนแล้วครับที่จะหาตังค์ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ภูมิใจครับซึ่งตอนนี้เรายังเรียนหนังสืออยู่แต่เราไม่ต้องพึ่งตังค์พ่อแม่ มีหนำซ้ำเรายังส่งตังค์ให้ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับ
คลุมทั่วท้องนภา หากเปรียบกับฤดูกาลที่ลมพายุก่อตัวขึ้นมาพัดโหมกระหน่ำคลื่นใหญ่